วิธีดูนะครับ วิธีดูหลวงพ่อเงินไม่ว่าจะเป็นวัดขวาง หรือจะเป็นวัดบางคลาน หรือว่าจะเป็นวัดท้ายน้ำก็แล้วแต่นะครับ 3-4 วัดที่ว่าดังๆ วัดห้วยคงห้วยเขนใช่หมดแล้วครับ ที่ดังๆนะ เขาไม่ได้ดูอะไรมากมายแล้วครับ การดูนะครับ เริ่มแรกเลยจับพระขึ้นมานะครับ สมมุติว่าไปเจอพระที่ ตามแผงตามถนนหนทางหรือตามบ้านของ ผู้คนก็แล้วแต่นะครับ จับขึ้นมาปุ๊บ เราต้องดูโลหะก่อนเลยครับ เริ่มแรกนะ เริ่มแรกเลยดูโลหะก่อนว่าโลหะเนี่ยขอให้เป็นโลหะธรรมชาติขอให้เก่ามีคราบเบ้าคราบ ผิวไฟนะครับ ถ้าพระไม่ได้ใช้ก็บางทีอาจจะเห็นคราบผิวไฟรางๆนะครับ เนื่องจากว่าการเวลาผ่านไปคราบผิวไฟก็จะหายไปบ้างนะครับ แล้วก็ ดู แบบนั้นแหละครับ ดูความเก่าๆนะครับ ดูเนื้อโลหะ บางทีโลหะ รุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะมีตามุ้งนะครับ เวลาเราส่องดูจะมีตามุ้ง คือมีแบบ เห็น รอยเหี่ยวย่นนะครับ ขององค์พระท่านนะครับ มีวิธีการดูเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่ดังๆนะครับ อย่างเช่นองค์นี้คือหลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับ คือ หลวงพ่อเงินได้สร้างไว้แล้วก็เอามาฝากกรุไว้ที่วัดขวางนะครับ คือแบ่งฝากนะครับ คือบรรจุที่ ไว้วัดบางคลานบ้างนะครับ แล้วก็แบ่งมาให้วัดขวางบ้างนะครับ บรรจุกรุไว้ ก็องค์นี้อ่ะเพิ่งแตกกรุเมื่อปี 2527 นี่เองครับ 2527 เนี่ย ตอนนั้นอ่ะเปิดกรุขึ้นมาใหม่ๆอ่ะทีแรกนะ ก่อนที่จะไม่เปิดเนี่ยมีคนขโมยนะครับ มีคนเข้ามาขโมยเนี่ยชาวบ้านก็ไล่ต้อนนะครับ ไล่ต้อนไล่จับกันนะครับ บาง ขโมยเนี่ยนะเขาก็ได้ไปหลายองค์นะ ได้ไปแล้วก็ ชาวบ้านแล้วก็ ผู้คนหลายคนอ่ะที่เขาเจ้าหน้าที่อะไรที่ไล่จับกันนะครับเขาก็ยิงปืนใส่นะ ยิงปืนขู่ยิงปืนใส่โจรอ่ะที่มาขโมยพระหลวงพ่อเงินวัดขวางเนี่ย แต่ว่าปืนเนี่ยมันด้านนะครับ ยิงไม่ออกนะครับ พระองค์นี้จึงมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ไม่แพ้นะครับ ไม่แพ้วัดบางคลานอย่างแน่นอน วิธีการดูก็คือดู โลหะให้เก่า โลหะนี่ให้เก่าไว้ก่อน แล้วก็ดูรอยประกบข้างนะครับ เพราะหลวงพ่อเงินเนี่ย เขารอมาเนี่ยเขาจะใช้แม่พิมพ์แบบประกบกันนะครับ ประกบปุ๊บเนี่ย ด้านข้างๆเนี่ย เมื่อทุบเบ้าทิ้งไปเนี่ยด้านข้างๆจะต้องมีรอยประกบเนี่ยด้านข้างแถวๆนี้เนี่ยมันต้องมีรอยประกบอยู่แล้วครับ และตามจีวรตามองค์พระจะต้องมีรู เม็ดทรายด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่มีอักษรนะครับ มีนิดเดียวนะครับ มีเป็นจุดตรงนั้นตรงนี้จะเป็นรูๆนะครับเขาเรียกว่ารูเม็ดทรายนะครับ เพราะว่าตอนที่ผสมเนี่ย โลหะที่เขาผสมเนี่ย โอ้โทษทีครับไม่ใช่ ตอนที่ดินนะที่เขาผสมขี้ควายนะครับบางทีดินมันติดเม็ดทรายมานะครับแล้วก็เอามาโอบทำ เป็นบล็อกในหุ่นเทียนเนี่ยบางทีมันจะต้องมีเม็ดทรายติดตามเนี่ยตามจีวรเนี่ยครับเนี่ย นั่นแหละครับ จึงจะเป็นธรรมชาติขอให้โลหะเนี่ยเก่าเป็นธรรมชาติก็พอนะครับแล้วก็มีรอยตะไบแต่งด้านข้างด้าน ขอบนะครับ รอยตัดช่อจะต้องมีรอยตะไบด้วยนะครับเพราะว่าเขาตัดโบราณเนี่ยตัดเสร็จแล้วเขาก็ต้องตะไบแต่งให้เรียบเพื่อจะให้ หลวงพ่อเงินเนี่ยตั้งได้นะครับ ตำนานเขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่ วิธีดูก็ต้องดูแบบนั้นนะครับถ้าเราดูผิดเพี้ยนไปจาก ที่เขาบอกมาจากเซียนบอกมาเราเอาไปปล่อยเอาไปขายมันก็ขายไม่ได้ครับเนื่องจากผิดสูตรผิดตำราของเซียนเขานะครับเราต้องเล่นตามเซียนเล่นตาม ตำรานะครับเล่นตาม มาตรฐานสากลนะครับจะบอกว่าเล่นตามเซียนก็ไม่ใช่ต้องเล่นตามมาตรฐานสากลนะครับเราถึงจะ ขายได้นะครับ และก็ เอามาใช้ได้ แล้วก็คิดว่าเป็นพระแท้อย่างเงี้ยเราจะได้ใช้นะครับเพราะพุทธคุณเนี่ยของหลวงพ่อเงินเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเนาะ วันนี้ผมเอาหลวงพ่อเงินวัดขวาง ฝากกรุวัดขวางนะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับฝากกรุวัดขวางเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับหน้าตาก็เหมือนกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเช่นเดียวกันนะครับยิ้มยิ้มนะครับรูปร่างจะอ้วนๆนะครับ รูปร่างจะอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับร่วมศึกษาไปด้วยกันกับสมจิตสมประเสริฐก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับเราจะได้มีความรู้ไปด้วยกันนะครับคนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนั้นเอามารวมกันนะครับแล้วเราก็จะได้ความรู้ไปด้วยกันนะครับเนาะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ